ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็สิมาสอนวิธีเฮ็ดคั่วเครื่องในไก่ เครื่องปรุงก็มีข่า ตะไคร้ พริก หอมแดงโขลกละเอียด เติมน้ำมันจักหน่อย ก็ตักเครื่องที่เราโขลกไว้ลง คั่วพอหอมครับ คั่วพอหอมแล้วเครื่องในไก่ เครื่องในไก่นี่ซื้อมา 20 บาทครับ 20 บาทผู้เดียวก็กินบ่เบิดดอก กินได้อยู่สองคาบ ผักก็มีใบกะเพรา ใบมะกรูด แล้วก็บักแข้งครับ หรือบักเขือพวงบ้านเฮานี่ครับ คั่วเครื่องในไก่ คั่วให้แห้งแล้วก็จั่งค่อยเติมน้ำ เติมน้ำประมาณ 2 ทัพพีครับ ปิดฝาไว้ให้เครื่องในไก่สุกแล้วก็เปื่อย ให้กลืนเปื่อยๆ จักหน่อย ปิดไว้จักประมาณ 15 นาทีถึง 20 นาทีครับ แล้วจั่งค่อยเติมน้ำอีกรอบหนึ่งแล้วก็ปรุงเครื่อง ได้เวลา 15 นาทีเลยครับ เปิด โอ้ หอมห่วยๆ ก็จะแห้งประมาณนี้ครับ เครื่องในก็น่าจะเปื่อยได้ที่แล้ว เราก็เติมน้ำอีกคือเก่าครับ เติมน้ำไปจัก 2 ทัพพีคือเก่า แล้วก็ปรุงเครื่องครับ ปรุงเครื่องก็สิมีน้ำตาลประมาณครึ่งช้อนครับ รสดีคือเก่าครับบ่ใส่ผงชูรส ตอนไปเฮ็ดงานอยู่ไอ้ฝั่งคาสิโนฝั่งเขมรน่ะฝั่งทางนั้นเขาสิบ่ใส่ผงชูรสกันใส่แต่รสดี รสดีก็สองช้อนคือเก่าล่ะครับ สองช้อนบ่ต้องเต็มครับสองช้อนธรรมดา น้ำปลาก็ใส่ง่ายครับน้ำปลาซอง ผมสิใส่สองซอง พอดีครับ เพื่อความหอมผมก็จะเติม ซอสแม็กกี้ หน่อยหนึ่ง แล้วก็ใส่ผักเลยครับผัก มะเขือพวงนี่มีประโยชน์หลายครับวิตามิน A และวิตามิน B สูงครับ ใส่ลงไปเบิดครับ ผมก็สิมีช่อง YouTube อีกช่องหนึ่งนะครับพิมพ์เข้าไปว่า เชฟเปียกครับสิมี ขึ้นรูป ผมยืนคู่กับไก่รัชชานนท์ตอนไปออกรายการช่อง7อยู่ เปิดเข้าไป มันก็สิเห็นผมกำลังหั่นหมูหันอยู่ครับ ฝากกดติดตามช่อง YouTube นำนะครับ แล้วก็ทางเพจก็ สุริยันหานุสิงห์ครับ อาหาร บ้านๆ เฮ็ดง่าย สำหรับคนที่อยู่หอพักมีกระทะใบเดียว น้ำสิหน่อยจักหน่อยอยู่ครับเติมอีกจักทัพพีหนึ่งแล้วก็ปิดฝาไว้จักคราว จักประมาณ 2-3 นาทีครับ ปิดฝาไว้ ฝากเข้าไปกด ติดตามเลยนะครับกดติดตามถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้นะ ทั้งช่อง YouTube นำครับ ช่อง YouTube ก็พิมพ์เข้าไปว่าเชฟเปียกครับ ที่มีรูปโปรไฟล์ผม ยืนคู่กับไก่รัชชานนท์ กำลังหั่นหมูหันอยู่ ฝากเข้าไปติดตามเลยนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ส่ำนี้นะ โอ้ย หอม มื้อนี้ใช้งบไปเครื่องในไก่ 20 บาท แล้วก็ใบกะเพรา 10 บาท บักเขือพวง 20 บาท ข่าตะไคร้ 5 บาทครับ ประหยัดครับ ประหยัดแล้วก็กินได้หลายคาบอยู่ครับ จั่งผมนี่กินได้สามคาบนะครับ ครับ เรียบร้อย ขอบคุณครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์หน่อยนะครับ เดี๋ยวเที่ยวหน้าสิหาเมนูมาเฮ็ดให้เบิ่งอีกครับ ขอบคุณครับ